ปกติจะขายเป็นสลัดโรลค่ะ เป็นสูตรพิเศษทางร้านของเราจะไม่ใช้แตงกวากับมันแก้วเลย จะใช้ไส้ผักจะเป็นแอปเปิลกับแครอทเท่านั้น
เป็นแค่แอปเปิลกับแครอทนะคะสีสวยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
สลัดผักสดมากเลย
แล้วก็แป้งจะแช่ตู้เย็นได้ไม่แข็งเพราะว่าใช้แป้งข้าวเจ้า100%
ไม่แข็งนะคะ
ใช่ค่ะแช่ตู้เย็นได้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิศอยู่ที่ตลาดนัดธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะคะ ลิศพาเพื่อนๆมาที่ร้านมีมี่สลัดโลค่ะ ร้านนี้มีน้ำลำไยด้วยนะคะ น้ำลำไยอร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวดูสลัดก่อนนะคะ นี่สลัดน่าทานมากเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
มีอะไรบ้างอะคะ
จะมีเป็นไส้กรอกไก่ทูน่าในน้ำเกลือแล้วก็ปูอัดท็อปปิ้งหน้าต่างๆแล้วก็ยำสาหร่ายอะค่ะ
กล่องละ50 บาทนะคะ
ใช่
เข้าร่วมโครงการนะเพื่อนๆ ไทยชนะ เราชนะค่ะเพื่อนๆคนละครึ่ง
เราบัตรสวัสดิการก็รับนะคะ
และบัตรสวัสดิการด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็นี่มีหลายหน้านะ
ลองดูเลยค่ะก็จะมีแบบเป็นท็อปปิ้งด้วย
เป็นท็อปปิ้งก็คืออันนี้เป็นไข่ปูไข่กุ้งนะคะ
พวกไข่กุ้งยำสาหร่ายลูกค้าก็จะชอบค่อนข้างผลตอบรับดี
อ๋อยำสาหร่ายเนี่ยพี่ก็ชอบทานนะคะ
ใช่ลองดูได้เลย
เวลาเคี้ยวแล้วจะดังกรุบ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 นะคะอร่อยเพื่อนๆอันนี้เป็นสาหร่ายค่ะ นี่ร้านนี้น่ากินอ่ะ กล่องละ50 บาท ทำส่งด้วยไหมคะ
เออถ้าขั้นต่ำประมาณ20กล่องค่ะ
20 กล่องนะคะ จะส่ง
ใช่ทำส่งสามารถเลือกหน้าได้เลือกชิ้นได้ราคาก็จะแตกต่างกันไป
ก็โทรมาคุยเรื่องราคากับน้องเขานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นครีมสลัดไขมันต่ำค่ะ ครีมสลัดซีฟู้ดนะคะ ครีมสลัดวาซาบิ ครีมสลัดดั้งเดิม เพื่อนๆมี add ไลน์ได้นะคะ MIMI ค่ะ แล้วก็ขีดล่าง
ใช่
BKK นะคะ
ค่ะใช่เลย
เบอร์โทรก็รับออกงานได้ไหมคะ ทำส่งดิทำส่ง
เออก็รับออกงานก็รับบ้างค่ะ
รับนะคะเพื่อนๆ เบอร์โทรนะคะ
เชิญเลยค่ะ081
081
616
616
8243ค่ะ
8243 นะคะ
ใช่เชิญติดต่อได้เลยค่ะ
เบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหม
ได้ค่ะ
ใช้ได้นะคะ 081 616 8243 ค่ะเพื่อนๆ
แต่ว่าจะสะดวกทางไลน์มากกว่าเพราะว่าเจ้าของเบอร์จะพันสลัดทั้งวัน
อ๋
<laughs> จะไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์
อ เจ้าของจะพันสลัดจะทำทั้งวันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่จะเป็นคุณแม่เอง ค่ะ
คุณแม่นะคะ
เพราะว่าจะทำแบบทำกันอยู่ไม่กี่คนก็เลยจะไม่ค่อยแบบactive กับโทรศัพท์เท่าไหร่
add ไลน์คุยนะคะเพื่อนๆ add ไลน์ได้เบอร์โทร
ใช่
add ไลน์ได้น้ำลำไยค่ะวันนั้นลิศมารีวิวทั้งตลาดนะคะเพื่อนๆน้ำลำไยสุดยอดเลยชื่นใจนะหวานน้อยๆ
สะดวก เป็นน้ำลำไยสดค่ะจะไม่ใช้ลำไยอบแห้งเลย
เป็นลำไยสดนะคะเพื่อนๆให้ดู
ใช่เดี๋ยวลองตักให้ดู
ได้เลยแก้วหนึ่งเลยค่ะพี่อยากกิน
จะได้เห็น ได้ค่ะนี่ดูให้ดูแบบเนื้อลำไยเด้งๆสด
ใช่ค่ะแบบกินวันนั้นน้ำหมดไปตั้งนานแล้วนะคะยังนั่งควานเนื้อกินอยู่เลย
ๆนี่ <chuckles> เดี๋ยวตักให้ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆสั่งน้ำลำไยก็ได้นะคะแบบสุดยอดเลยร้านนี้ชื่นใจ
ค่ะ จะเข้ามาที่ตลาดออมสินทุกวันอังคารกับพุธ
มาวันอังคารกับพุธนะคะวันอื่นไปไหนอะคะ
วันอื่นจะ ขายแต่สลัดโลค่ะพี่เพราะว่าน้ำลำไยมันทำไม่ทัน
ทำไม่ทันนะคะ
ใช่
วันอื่นขายสลัดโลอยู่ที่ไหน
จะอยู่ที่ลุมพินีรังสิตคลองหนึ่งค่ะที่มันเป็นทาวน์ชิพ เป็นคอนโดลุมพินีเขาจะมีตลาดนัดวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ก็จะอยู่ที่นั่น
ตลาดนัดลุมพินีนะคะคลองหนึ่ง่
ใช
เนี่ย25 บาทเพื่อนๆ แล้วตัวน้ำลำไยเขาจะหวานน้อยๆนะคะชื่นใจ
ใช่ค่ะ จะใส่แค่ใบเตยกับน้ำตาลทรายแดงเท่านั้นจะไม่มีแบบหวานแสบคอเหมือนลำไยอบแห้ง เพราะว่ามันจะมีความหวานจากลูกผลลำไยสดอยู่แล้ว รสชาติมันจะต่างกันเลยอยากให้ลอง
ใช่ใช่ค่ะรสชาติต่างกันค่ะ จะไม่หวานแหลมๆนะคะจะหวานแบบชื่นใจอ่ะ
ใช่มันจะไม่แสบคอ
เนี่ยอย่าง
บางคนถ้าแบบว่าชอบทานหวานมากๆเงี้ยซื้อไปก็แช่ตู้เย็นนะคะแล้วแบบรอให้มันเป็นวุ้นๆหน่อย
ก็ ค่ะ เป็นวุ้น
แล้วก็ทานเป็นร้อยแก้วได้เลย
อ๋อทานเป็นน้ำลำไยลอยแก้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคล้ายๆลูกตาลพี่ขออุดหนุนนะคะ
ค่ะ
เนี่ย25 บาท
ใช่ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวน้องอย่าลดลูก <chuckles> อ่ะทอนตามปกติเลยอย่าลดกำไรไม่ค่อยมีหรอกอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
ลำไยเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะไม่ได้กำไรอะไรมาก
ขอบคุณนะคะ ลองดู
อันนี้ลองกินแล้วนะคะวันนั้นมารีวิวนี่อร่อยเลยอ่ะร้านเนี้ย สลัดเดี๋ยวซื้อกลับบ้านนะคะเพื่อนๆสลัดน้องเขาก็น่าทานค่ะคุณแม่ทำเองพันเอง
ใช่ค่ะทำกันเองในบ้านค่ะ
สะอาดนะคะ กล่องใหญ่ด้วย
ใช่จะไม่เอามาพันที่นี่เพราะว่า
อืม
อืม <chuckles>
ใช่ค่ะ
เราจะห่วงเรื่องความสะอาดนิดนึงก็เลยทำมาเป็นกล่อง ปิดมาเรียบร้อย
โอ้ยอยากกินอ่ะเอา
จะมีหลายหน้ามากเลย
พี่เอารวมกันนะคะ
ได้ค่ะเอาเป็นรวมนะคะ
มัน รวมอันนี้ไปหรือยังคะสาหร่ายอะไรเนี่ย
ไหนคะถ้าเป็นรวมจะมีทุกไส้อย่างละหนึ่งชิ้นเลยค่ะพี่
โอเคงั้นเอาทุกไส้นะคะ
ได้ค่ะน้ำสลัดรับเป็นอะไรดีคะมีซีฟู้ดวาซาบิแล้วก็แบบไม่เผ็ด
เอา เอาไม่เผ็ดอะค่ะ <chuckles>
เอาไม่เผ็ดนะคะดั้งเดิมก็จะเป็นสูตรที่ทางร้านทำเองนะคะพี่
เป็นดั้งเดิมใช่ไหม
ใช่จะน้ำจิ้มเออไม่ใช่น้ำจิ้มน้ำสลัดจะน้อยสามอย่างแต่ว่าทำเองหมดทุกรสเลย จะไม่
น้ำสลัดเฉยๆนี่ขายไหม
เออน้ำสลัดเฉยๆไม่ขาย
ทำไม่ทันใช่ไหม
ใช่
คือทำกันเองกับคุณแม่นะคะแล้วก็ไม่ทันค่ะเนี่ย
ใช่ มีค่ะดั้งเดิมของเราก็จะไม่ใช่แบบครีมสลัดธรรมดาก็จะเป็นแบบมายองเนสไข่กุ้งแล้วก็มีการปรุงนิดหน่อยก็จะเป็นอย่างนี้
มายองเนสไข่กุ้ง
ใช่แล้วก็จะมีการปรุงแบบสูตรของทางบ้านนิดหน่อย
โอเค
จะไม่ใช่แบบมายองเนสบีบธรรมดาก็เรา
เดี๋ยวหนูวางก่อนนะเดี๋ยวพี่หาตังค์ก่อน
พี่วางก่อนวางตรงนี้ก่อนละกัน
<chuckles> ได้เลยค่ะได้เพื่อนๆลิศฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะน้ำลำไยชื่นใจมาก แล้วก็
รวมรสนะ
สลัดโลนะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆเดี๋ยวหันให้ดูนิดนึงตลาดนี้นะคะตลาดนัดธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ อยู่ตรงธนาคารออมสินนะคะธนาคารออมสินนี้อยู่ตรงสะพานควายค่ะเพื่อน
อยู่ทางด้านหลังนะคะ
ๆแล้วก็ร้านน้องเนี่ย เขาจะเข้าได้2ทางค่ะตัวตลาดเนี่ยเข้าได้2ทางนะคะทางถนนสุทธิสารวินิจฉัยเดี๋ยวลิศหันก่อนรถเยอะ จะเข้าได้2ทางค่ะก็คือเข้าทางถนนสุทธิสารวินิจฉัยนะคะอยู่ซอย2ค่ะหน้าปากซอยเป็นเซเว่นนะคะแล้วก็อีกทางหนึ่งคือเข้าจากธนาคารออมสินค่ะ เลยบิ๊กซีมานิดนึงนะคะบิ๊กซีสะพานควายแล้วก็จะเป็น แยกเนี้ยค่ะแยกสุทธิสารวินิจฉัยนะคะแล้วก็เลยไปก็จะเป็นธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่เดินตรงเข้ามาจากทางหน้าธนาคารนะคะ ตรงมาทางซ้ายมือเรื่อยๆก็จะเจอค่ะซอยเขาจะทะลุถึงกันนะคะเพื่อนๆก็เป็นตลาดจันทร์ถึงศุกร์นะคะหยุดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ค่ะหยุดตามธนาคารเลยนะคะ แวะมาเดินกันค่ะวันพฤหัสของจะเยอะใช่ไหมคะ
วันพฤหัสก็เยอะค่ะแต่ส่วนมากจะไม่ใช่ของกินจะเป็นแบบพวกของใช้เสื้อผ้าอะไรอย่างงี้มากกว่า
มีเสื้อผ้าด้วย
มีค่ะ
มีเสื้อผ้าของใช้ด้วยนะคะ
มีแล้วก็แบบพวกของแบกะดินอะไรอย่างงี้ถ้าเป็นของกินจะเป็นวันจันทร์อังคารพุธแล้วก็ศุกร์จะเยอะ
เอาค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศฝากร้าน มีมี่นะคะมีมี่สลัดโลแล้วก็เป็นน้ำ
น้ำลำไยสด
ลำไยสดไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะน้องขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะพี่เอาลำไยสองถุงค่ะ
นี่ถุงหนึ่งก็25เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ถุงเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆถ้ากินน้ำลำไย
ถ้าเป็นถุงจะให้น้ำเยอะหน่อย
เอาไปใส่น้ำแข็งเอาเองนะคะ
ใช่ค่ะ